สนับสนุนโดย All New Suzuki Fronx The Iconic Drive
All New Suzuki Fronx.
สวัสดีครับทุกท่านครับทาง JK Jackie Channel แห่งนี้นะครับขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ Subscribe มาตอนนี้ยอดซับก็ 150,000 บวกแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ See First นะครับเพื่อจะไม่พลาด ช่อง JK Jackie เมื่อวานนี้ผมไลฟ์ไปแล้วมอบรางวัลให้กับผู้โชคดีไปแล้ว1ท่านนะครับเดี๋ยวของรางวัลนี่ จะส่งให้นะครับเดี๋ยววันต่อๆไปมีไลฟ์ก็อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม ก็ไม่ได้สัญญาว่าทุกวันนะสัปดาห์นึงต้องมีครั้งหรือ2ครั้งนะครับแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านไปแฟนลิเวอร์พูลก็คงโล่งใจนะครับไม่แพ้5นัดติดแล้ว <laughs> จัดการแฟร้งค์เฟิร์ต5-1มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจในคู่นี้หลายเรื่องถามว่าอุ่นใจหรือยังมั่นใจหรือยังคำตอบก็คือยังนะครับยังนะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลก็ยังเสียประตูอยู่แล้วก็มีรายละเอียดที่มันอาจจะดูแตกต่างจากฟุตบอลพรีเมียร์ลีกด้วยเดี๋ยวว่ากันตรงนั้นนะครับแต่ก่อนอื่นเราไปสรุปผลกันคู่อื่นสักนิดหนึ่งครับก็ในช่วงหัวค่ำ บินเบากับคาราบักครับบินเบาโดนก่อนแต่ก็ชนะ 3-1 กาลาตาสลายชนะโบโดกิม 3-1 อตาลันตาเสมอกับโซโลเยปาร์ค 0-0 บาเยิร์นมิวนิกแฮร์รี่เคนนะครับลุยดิอาสยิง 4-0 ชนะกับบูชเชลซีถล่มอาแจ็กซ์ 5-1 อาแจ็กซ์นี่เหลือ 10 คนด้วยแล้วก็มีโมนาโกกับสเปอร์ 0-0 เรอัลมาดริดของชาบิอลอนโซชนะยูเวนตุสของกอทูดอร์ 1-0 ครับสปอร์ติ้ง ชนะมักเซย2-1นะครับ และสำหรับคุณผู้ชมครับ ดิฟ CBD เป็น partner ของช่อง JK Jackie ของผมนะครับก็อย่าลืมชุดยิ่งซื้อยิ่งคุ้มแคปซูลสูตรกลางคืน มีแบบแคปซูล2กระปุกราคา 2,390 บาท3กระปุกก็ 3,490 บาท4กระปุกก็ 4,490 บาทนะครับเป็นราคาพิเศษ ชุดดูแลทุกช่วงเวลา นะครับชุดดูแลทุกเวลานี่ครับ oil แล้วก็ แคปซูล oil บวกแคปซูล1ชุด 2,490 บาท2ชุด 4,890 บาทและ3ชุด 7,190 บาทนะครับ ใช้อย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชม เพื่อดูแลสุขภาพองค์รวมและก็ปรับประสิทธิภาพการนอนนั่นเอง มาว่ากันเบื้องหลังลิเวอร์พูลครับ ชัยชนะ 5-1 ได้มาอย่างไรไปดูแท็กติกกันสักนิดหนึ่งก็ถามว่าเซอร์ไพรส์ไหมไม่แล้วครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมแฟนๆเองก็อยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้เล่นเรื่องของแท็กติกด้วยนี่เจ้าบ้านเนี่ย โค้ช ดีโน่ท็อปโมเลอร์ครับคุณพ่อก็เป็นตำนานโค้ชนะคลาสท็อปโมเลอร์ ก็คุมแฟรงก์เฟิร์ตเล่นในระบบ 3-4-3 นี่เป็นระบบที่ลิเวอร์พูลก็เพิ่งแพ้แมนยูมานะคล้ายๆกันนะครับ เซตเทเลอร์เนี่ยคอสโรบินคอสนี่เคยเล่นกับลีดส์นะแล้วก็มีมาริโอเกอร์เซ่โอ้โหลงด้วยคริสเซนเซนมีลิซูโดอันนักเตะทีมชาติญี่ปุ่นปีกขวา นะครับคนอฟกับบาฮูย่าเป็นหน้าอีก2คนลิเวอร์พูลเนี่ย Shape เป็น 4-4-2 นะ โมซาร่าพัก เอกิติเก้คู่อีซักเลย เวียสยืนด้านข้างด้านขวาโซสไลโจนส์กักโป ฟิมปง แทนแบดลี่โกนาเต้แล้วก็ฟันไดโรเบอร์สันนะครับได้โอกาสอย่างที่แฟนๆต้องการ ประเด็นมันอยู่ตรงนี้นะครับแฟรงก์เฟิร์ตของดิโนท็อปโมเลอร์เล่น แบบ middle block คือรับแค่แดน 2 แล้วก็ drop ลงไป low block รับต่ำเล่น 2 แบบนี้ผสมกัน ไม่ press ข้างบนนะครับ ไม่ press ข้างบน ขณะที่ลิเวอร์พูล shape เกมรับ 4-4-2 กักโปเวียส ทางซ้ายแล้วก็คู่กลางก็เป็นเคอร์ติสโจนกับโซบอสไลเพราะแล้วกาเฟนแบกเจ็บ แต่ถ้าบุก ถ้า shape เกมบุกลิเวอร์พูลนะครับเวียสจะเข้าไปเป็นเบอร์ 10 ฟริมปงขึ้นไปเป็นปีกขวา ฝั่งซ้ายใช้กักโป shape เกมรุก ล็อบโบ ฟันไดโกนาเต้จะยืน 3 คนขึ้นบอลเพราะฉะนั้นทางด้านซ้ายจะเป็นกักโปขึ้น ล็อบโบจะไม่ขึ้นนะครับจะเล่นล็อบโบจะเล่น half space นะครับแต่ว่าฝั่งขวาจะเป็นฟริมปงฟริมปงขึ้นแล้วถามว่าใครจะ cover พื้นที่ ด้านหลังเขาก็คือโกนาเต้จะเอียงขยับไป แล้วรวมทั้งมีโซโบสไลนะอีกคนหนึ่งกับโจนเนี่ยก็จะเป็นแม่ทัพใหญ่ 2 คน เพราะฉะนั้นรูปแบบลิเวอร์พูลก็จะเป็น 2 แบบรับเป็น 4-4-2 รุกเป็น อย่างที่ผมบอกขึ้นมาหลัง 3 นะครับเพราะว่า แฟรงก์เฟิร์ตเขา ไม่ press เขาเล่นคุมโซน เพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็สามารถจะบงการเกมได้ นะครับจริงๆมีโอกาสยิงประตูก่อนนะครับแต่อีซักหลุดเดี่ยวไป ยิงยังดูมันติดๆขัดๆนะยิงไปติดผู้รักษาประตูเซตเทเลอร์ นะครับพอยิงเขาไม่ได้โดน เสียประตูนาทีที่ 26 เนี่ยมันเป็น จังหวะ ฟลอเรนเวียสเสียบอลข้างบนนะครับก็เลยโดนตลบหลังโต้กลับมาจริงแต่ลิเวอร์พูลถอยลงมาได้เร็วนะครับ บอลเนี่ยโต้กลับจริงปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ลิเวอร์พูลก็ drop ลงมาได้เร็ว กองหลังเนี่ย4คนลงมาหมดเลยครบแล้วก็มีมิดฟิลด์มารวมแล้วเป็น7คนเป็นจังหวะที่โดนยิงประตูเนี่ยลิเวอร์พูลอยู่ในเขตโทษ7คนแต่ว่า เขายิงก็คือทางด้านคริสเตียนเซนยิงลอดขาล็อบโบชนเสาเข้าไปเลยดื้อๆครับ ยืนกัน7คนนะแฟรงก์เฟิร์ตขึ้นมา3คิดดูว่ากันเสียประตูแบบง่ายๆเลยนะฮะเพราะนั้นลิเวอร์พูลเสียประตูก่อนอีกแล้วฤดูกาลนี้เสียประตูก่อนแล้วไม่ดีนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ก็จากการที่แฟรงก์เฟิร์ตเล่นคุมโซนเล่นแค่แดน2มันทำให้ลิเวอร์พูลสามารถจะบงการเกมได้นะครับบงการเกมบุกอะไรแบบนี้แต่ ประตูที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่จากการที่ไปบุกใส่เขาประตูที่ได้มันเป็นประตูที่มาจากการสวนกลับเล่นกัน2จังหวะ2 pass แฟรงก์เฟิร์ตบุกอยู่นะ ทำได้ดีเลย แต่เพียงแต่ว่าการจ่ายบอลเข้ากลางของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยมันไม่มีนักเตะแฟรงก์เฟิร์ตไง มันถลำกันไปหมดไปเข้าทางล็อบโบเงยหน้านี่คือประสบการณ์ครับอันนี้คือลูกประสบการณ์ผมถามว่าถ้าเป็นเคอร์เคสเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเขาจะคิดแบบล็อบโบหรือเปล่าล็อบโบเขาเงยข้างหน้าเขาเห็นแล้วเขาเปิดตามลายเลยครับเปิดตามธรรมชาติ นะอ้อมตัวผู้เล่นแฟรงก์เฟิร์ตคนหนึ่งแต่เอกิติเก้อยู่ข้างบนเอกิติเก้วิ่งนะครับ เรียบร้อยนะครับหลุดเดี่ยวเข้าไปแล้วก็ยิง นะครับทีมเก่าไม่ดีใจนะแปเข้าไปอย่างง่ายๆเลยครับคือจริงๆหลุดเดี่ยวเข้าไปเนี่ยมันก็ลุ้นเหมือนกันนะแต่เอกิติเก้เขาไม่พลาด มันนาทีที่35นำ 1-0 ก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลตอนนี้ control ขอไปครับเสมอ1เท่าก็เลย control เกมแต่สุดท้ายประตูที่ได้2ลูกในครึ่งแรกมาจากลูกเตะมุม นะกักโป้ให้กับฟันไดที่เสาแรก นาทีที่39โกนาเต้ อีกฝั่งหนึ่งเป็นสวอตไลน์เปิดโค้งเข้าหัวการประกบของแฟรงก์เฟิร์ตไม่ดีโดนไป 3-1 คุณผู้ชมต้องไม่ลืมนะแฟรงก์เฟิร์ตโดนแอตมาดริดยิง5ลูกนะ พวกเขายิงกาลาตาสลาย5ลูก ลิเวอร์พูลแพ้กาลาตาสลายลูกหนึ่งและชนะแอตมาดริด 3-2 แต่ตอนนี้ลิเวอร์พูลครึ่งแรก 3-1 ก็สบายนี่การเปลี่ยนตัวจริงๆครึ่งแรกเนี่ยฟริมปงโดนเปลี่ยนออกนาทีที่18เพราะว่าเจ็บ กล้ามเนื้อโคนขาหนีบ ซึ่งน่าจะพัก สักสัปดาห์หนึ่งนะถ้าดูจากข่าวที่ออกมา สัปดาห์2สัปดาห์ไม่เกินนั้นแบดลี่ลงมาเล่นตั้งแต่นาทีที่19ครึ่ง พักครึ่งเนี่ยเปลี่ยนอีซักออกอีซักเจ็บเหมือนกันครับ เจ็บกล้ามเนื้อ โคนขาหนีบ เมื่อสักครู่นี้ผมพูดผิดไปฟริมปงเจ็บกล้ามเนื้อ hamstring ก็คือกล้ามเนื้อด้านหลังขา ส่วนอีซักเนี่ยมีตึงๆโคนขาหนีบก็เลยไม่เล่นเลยเปลี่ยนเอาเคซ่าลงมา คู่กับ เอกิติเก้นะครับก็ยังแบบสูตรเดิมนะครับก็คือถ้าบุก นะครับ ถ้าบุก สองคนนี้เขาก็จะอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเวียสก็ไปเป็นเบอร์10ถ้ารับก็ถอยลงมาเป็น 4-4-2 ลิเวอร์พูลมาได้ประตูจากจังหวะ สบอสไลน์ดักบอลนี่คือจังหวะสวนกลับอีกลูกหนึ่ง ดักบอลได้ในแดนตัวเองแล้วพาทะลุขึ้นมาแล้วก็แทงให้กับเวสหลุดเข้าเขตโทษปาดมาหน้าประตูง่ายๆกักโป้แบบถวายพานเลยดีกว่านะครับก็เป็น 4-1 ส่วนลูกที่5สบอสไลน์ยิงจากนอกเขตเวส assist นะครับ ทิ่มให้หน้าเขตโทษนอกเขตนั้นแล้วยิงคมมากเข้าไปเป็น 5-1 นะครับก็การได้ประตูของลิเวอร์พูลเนี่ยเกิดจากการที่แฟรงก์เฟิร์ตเล่นแบบคุมโซนแต่ลิเวอร์พูลได้ประตูจากจังหวะสวนกลับ2ลูก set piece คือเตะมุม2ลูกนะครับและยิงนอกเขต1ลูก นะครับ ขณะที่โมซาร่าลงมา15 ทีสุดท้ายนะครับก็ โดนวิจารณ์เยอะเรื่องไม่ยอมส่งบอลให้เวียส ให้เพื่อนที่ว่างน่าจะเป็นเวียสนะถ้าผมจำไม่ผิด ก็โดนวิจารณ์เยอะเพราะเขาเลือกยิงเองนะซาร่าก็โดนวิจารณ์แต่ว่าก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพราะการที่เขาหลายคนบอกเขาเห็นกับตัวยิงเยอะยิงเองเลยก็เพราะเขาเป็นแบบนี้ เขาเลยยิงได้เยอะไงใช่ไหม อันนั้นก็เรื่องหนึ่งคำถามคือว่าลิเวอร์พูลโอเคขึ้นแล้วหรือยังนะครับ ผมว่าก็ความมั่นใจมันกลับมาแล้ว ความมั่นใจมันกลับมาแต่ต้องไม่ลืมว่าฟุตบอลอังกฤษกับเยอรมันมันเล่นคนละสไตล์เดี๋ยวกลับมาเจอเบรนท์ฟอร์ด คีธแอนดรูเป็นอีกแบบแล้วจะมีลูกโด่งแล้ว จะมีบอล direct มีลูกทุ่มไกลอันนี้จะเป็นปัญหาที่ลิเวอร์พูลต้องเจอซึ่งปีนี้ลิเวอร์พูลเจอบอลแบบเนี้ยอย่างเจอแมนยูคุณก็เสร็จ เสียประตูแบบแล้วก็ลูกเกมก็ไม่ได้เหนือกว่าเขามากนักเอางี้ดีกว่า เพราะฉะนั้น เกมกับแฟรงก์เฟิร์ตถือว่าเป็นการสร้างความมั่นใจโดยเฉพาะยิ่งฟลอเรียนเวียสนะครับแต่นักเตะที่เล่นได้โดดเด่นสำหรับผมในเกมนี้ผมเลือก โซบอสไลและก็แน่นอนเคอร์ติสโจนกลายเป็น2คนที่เล่นเข้าลงล็อกเลยนะในรูปแบบเนี้ย 4-4-2 4-4-2 เนี่ยเป็น shape เกมรับผมคิดว่าการที่แล้วเขาเล่นแบบเนี้ยเพื่อต้องการคือหนึ่งไม่มีซาร่านะครับเพื่อต้องการให้เกมรับมันนิ่งก็ด้วยการเล่น shape 4-4-2 เวลารับแต่เวลาบุกเวียสเข้าไปเป็นเบอร์10เป็นตัวฟรี และแบ็คขวาอย่างแบดลี่ฟริมปงแบดลี่ตอนก็เล่นปีกขวาตลอดเวลาบุกนะครับอีกฝั่งก็เป็นกักโปอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นการ ปรับและแก้ไขจนได้รับชัยชนะเดี๋ยวรอดูกับเบรนท์ฟอร์ดว่าจะเป็นยังไงสำหรับลิเวอร์พูลนะครับตารางคะแนนลิเวอร์พูลยังอยู่ที่10นะครับ3นัด6คะแนน บาเยิร์นก็9นี่ เรอัลมาดริด9อินเตอร์9นี่ทีมโปเต็งนั้นแหละอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับแมนซิตี้มาแล้ว7ปิดท้ายด้วยเรื่องของโค้ชใหม่ทีมชาติไทยครับแอนโทนีฮัสซันก็เป็นไปที่ผมได้วิเคราะห์หรือหลายๆคนได้พูดกันอยู่แล้วว่า ผู้อำนวยการเทคนิคที่ชื่อฮัสซันเนี่ยมารอเสียบอยู่นะครับมารอเสียบที่จะทำงาน นะครับแล้วมาดามแป้งก็โพสต์แล้วก็ มากมายหลายอย่างนะครับแต่เท่าที่อ่านในเม้นต์ก็ไม่ค่อยมีใครเห็นด้วยนะ แฟนๆเอา 80-90% เลยไม่ค่อยเห็นด้วย ผมเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะผมว่าการปลดอิชิเนี่ยอย่างที่พูดไปเมื่อวานมันผิดจังหวะเวลาไปหน่อยนะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วทางทีมงานสมาคมทั้งนายกสมาคมทั้งทีมเทคนิคก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ได้ตัดสินไปใจไปซึ่งก็พูดง่ายๆว่าก็ไม่ได้เป็นที่ประทับใจกับแฟนๆอ่ะเดี๋ยวรอดูแอนโทนีฮัดสันว่าเขาจะทำได้ดีขนาดไหนนะก็เป็นแรงกดดันอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวก็ตามครับทีมชาติไทยเราก็ต้องเชียร์กันต่อไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
All New Suzuki Fronx.